ผักสลัดสามสิบหกวันค่ะ ตรงขอบใบนะคะก็จะมีเป็นน้ำค้างน้ำหมอกนะคะคุณผู้ชม เกาะอยู่บริเวณขอบใบนะคะสายๆมาอาจจะมีแบบเหมือนใบเป็นจางๆนะคะเหมือนเป็นอะไรแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแค่ รอยน้ำค้างตรงนี้นะคะ เฉยๆเป็นเหมือน ผักบวบน้ำอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แต่พอสายๆมาเดี๋ยวมันก็จะหายเองนะคะเจอแดดร้อนๆเข้าไปอุ่นๆเดี๋ยวมันก็จะหายเองนะคะ ต้นผักสลัดอายุสามสิบเจ็ดวันค่ะวันนี้ก็ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าแตกต่างกันมากนะคะในแต่ละวันเนี่ยใบ พวกต้นพวกอะไรจะต้นโตมากๆเลยนะคะใบก็ใหญ่มากๆนะคะตัวนี้เป็นกรีนคอร์สเนาะ รากก็เยอะนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพามาเปิดดูรากนะคะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ ดูจากมือ ก้านแน่นๆเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ก้านแน่นๆเลย ใบใหญ่เท่ามือบูเลยนะคะเดี๋ยวเอา รากขึ้นให้ดู ก้าน ที่เป็นสีดำๆขอบดำๆก็คือโบฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ ก้านแบบใหญ่นะคะ ใบก็ใหญ่มากๆ ต้นผักสลัดอายุสามสิบแปดวันค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่ากล่องนี้นะคะที่เราย้ายจากการเพาะดินนะคะลงมาใส่นะคะคุณผู้ชมก็เติบโตเป็นปกติเท่ากันกับเพื่อนๆเลยนะคะคุณผู้ชม แบบใบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ๆเลย รากก็ปกตินะคะ ตอนนี้ก็ยิ่งใบใหญ่ขึ้นนะคะรากก็เยอะขึ้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็น้ำเนี่ยก็ วันนี้ก็ลดลงมาอีกประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะหลังจากวันก่อนก็ลดลงประมาณ สองเซนติเมตรนะคะ รากแบบเกาะกันเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยคงจะได้เติมน้ำเติมปุ๋ย หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะอากาศดีนะคะ ก็เลยไม่ได้มีการเติมน้ำเติมปุ๋ยก็คือ ให้ ตั้งแต่เราเอาลงกล่องก็คือจบเลยนะคะคุณผู้ชมรอเก็บเลยนะคะ ผักสลัดอายุ สามสิบเก้า วันนะคะ วันนี้ก็ ต้นใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ก้านก็คือดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ทรงพุ่มก็กำลังดีเลยนะคะ อันนี้นะคะขนาดของใบขนาดของลำต้นหรือว่าขนาดของทรงพุ่มนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการปลูกด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สภาพอากาศสภาพแวดล้อมก็มีผลทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะส่งผลให้ต้นผักสลัดของเราต้นใหญ่ต้นเล็กหรือว่าใบ เป็นยังไงนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นสายพันธุ์นั่นแหละนะคะคุณผู้ชม บางพันธุ์ก็จะมีลักษณะบานออก บางพันธุ์ก็จะมีลักษณะ ห่อหัวนะคะ บางพันธุ์ก็มีใบที่เรียวเล็กนะคะ บางพันธุ์ก็จะมีใบที่ใหญ่และก็กว้างนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ที่โบใช้เนี่ยโบไม่มั่นใจนะคะว่าจะเป็น สายพันธุ์อะไรน่าจะเป็นลูซิโอนะคะคุณผู้ชม โอ้ลักษณะใบก็คือใบ กว้างนะคะ ใบใหญ่ เท่ามือโบเลย ใหญ่กว่ามือโบอีกนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยส่งผลให้ผักมีสภาพที่ฟูสวยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสภาพอากาศดีช่วงนี้ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบสาม องศาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมในช่วง ฤดูหนาวนะคะ ก็จะทำให้ผักของเราสวยนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชม หรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะยืดนะคะ ใบก็จะไม่กว้างขนาดนี้นะคะ ใบก็จะเป็นยาวๆยืดๆกว่านี้นะคะ จะไม่ป้อมจะไม่ตันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือใบป้อมใบตันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผัก ผักก็จะโตได้ยากหน่อยนะคะคุณผู้ชมก็คือมันจะ ต้นอาจจะต้นเล็กกว่านี้ไม่สูงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ดูความสูง น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วสองนิ้ว สามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้ว ประมาณ ห้าถึงหกนิ้วนะคะ ความสูง บางต้นก็สูงสูงได้เยอะกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชม น้ำก็ลดลงมาสักประมาณอีก หนึ่งเซนติเมตรนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะน่าจะลดลงวันต่อวันนะคะวันละประมาณ ห้ามิลหรือว่าถึงหนึ่งเซนติเมตรนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเนี่ยเห็นไหมว่ารากของต้นผักสลัดก็เยอะนะคะใบก็ใหญ่นะคะคุณผู้ชมก็เลยจะมีสภาพการดูดน้ำดูดธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบได้เยอะ ได้ดีกว่านะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าหนาวเนี่ยโบก็ไม่ได้ไม่ได้มีการเติมน้ำเติมปุ๋ยเลยนะคะก็คือโบย้ายตั้งแต่อายุสิบห้าวันนะคะตั้งแต่ที่เราย้ายลงกล่องมาตั้งแต่อายุสิบห้าวันเนี่ยก็จนถึงตอนนี้ สามสิบแปด สามสิบเก้า วันเนาะมันก็ยังไม่ได้มีการเติมแต่ว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราก็อาจจะได้มีการเติมนะคะคุณผู้ชมก็คือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะมันก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละสวนก็แล้วกันนะคะว่าจะเติมในช่วงไหนน้ำลดในช่วงไหนนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเราก็ลองลองปลูกดูนะคะคุณผู้ชมเราจะได้อ่า ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยสอบถามนะคะแล้วก็จะนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมนำไปปรับใช้ในสวนได้ถูกต้องเนาะถ้ายังไม่ได้ปลูกเนี่ย อาจจะมีการอาการงงกันเกิดขึ้นนะคะว่าอะไรเป็นยังไงทำไมเป็นแบบนี้อันนี้เป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้นะปลูกสักสองกล่องสามกล่องนะคะหรือว่าใครอยากจะลองปลูกขายเนาะอยากแต่อยากจะ ไม่อยากปลูกน้อยๆอยากปลูกเยอะๆก็เริ่มเริ่มต้นเนี่ยก็สักสิบสองกล่องก่อนก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสิบสองกล่องนะคะคุณผู้ชม โบปลูกฝั่งละหกเนาะนี่ หกหก ฝั่งนั้นก็หกเป็นสิบสองกล่องนะคะคุณผู้ชม ก็ ถ้าในช่วงนี้ก็จะน้ำหนักดีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอสัก อีกหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชั่งดูกันนะคะว่าต้นผักสลัดของเราจะโตได้ มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม ใบ อันนี้ก็คือใบสดชื่นนะคะ ฉ่ำมากๆเลยนะคะผักสลัดอายุสี่สิบวันค่ะ ดูน้ำในกล่อง น้ำในกล่องก็ยังเหลือนะคะลดไม่เยอะเหมือนกัน ยังเท่าเดิมเหมือนกับเมื่อวาน ใบแบบ สดชื่นแบบฉ่ำมากเลยนะคะมองจาก หลังกล้องนะคะในกล้องอาจจะเข้มหนักไปหน่อยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้ก็คือต้นใหญ่มากๆเลย อืมอันนี้ลงเยอะนะคะกล่องนี้ลงเยอะ ตัวนี้ต้นน่าจะสมบูรณ์เยอะมากกว่านะคะ น้ำก็เลยลงเยอะ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะต้นนี้ โอ้หัก จับเบาๆก็หัก ที่จริงเราก็สามารถเก็บได้นะคะคุณผู้ชมเก็บได้ตั้งแต่อายุสามสิบแปดวันได้เลยนะคะแต่ว่าไม่เกินสี่สิบห้าวันนะคะถ้าเกินสี่สิบห้าวันเนี่ยผัก ผักมันจะแก่ไปแล้วก็อาจจะมีรสขมได้นะคะคุณผู้ชมถ้าไม่เก็บนะคะหนอนก็จะเก็บก่อน นะคะคุณผู้ชมนี่ รอยหนอนทั้งกินทั้งขี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าแน่นกันแบบนี้นะคะถ้าเรา ยังไม่เก็บนะคะนานเก็บนี้ ช่วงใบมันก็จะ พวกที่อยู่ข้างในมันก็จะเริ่มล้มเริ่มบิดเบี้ยวแล้วก็เริ่มยืดนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันบังแสงกันนะคะ วันนี้ผักสลัดสี่สิบเอ็ดวันค่ะ ค่ะวันนี้โบก็จะเก็บไปกินกับ ลาบนะคะเดี๋ยวหาต้นใหญ่ๆอันนี้ก็คือ สัมผัส เนี่ย สัมผัสแรงไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะแตกมันกรอบไปหมดนะคะ ตัวหนอน บังเอิญมาเจอตัวหนอน นี่ มันแอบนะคะคุณผู้ชมบางทีล่ะเราไม่เห็นหรอกอยู่ข้างบนอยู่บนใบอะไรแบบนี้นะคะช่วงกลางวันช่วงแดดออกเงี้ยมันก็จะแอบอยู่นะคะคุณผู้ชม ทำไมโบถึงพ่นในช่วงเย็นใช่ไหมคะน้ำส้มควันไม้เพราะว่าถ้าช่วงเย็นเนาะพวกหนอนพวกอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นมากินผักนะคะเห็น เห็นแต่ร่องรอย ร่องรอย กินแล้วก็ขี้ใส่นะคะคุณผู้ชม หักง่ายมากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าใบมันก็สูงนะคะ ใบสูงมากๆเลย เดี๋ยวจะมาลองชั่งดูนะคะคุณผู้ชมเปิดเครื่องชั่งนะคะอันนี้โบวางถาดไปแล้วนะคะน้ำหนักตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ศูนย์นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ศูนย์เนาะมองในกล้องอาจจะไม่เห็น โบก็จะใส่ ลองใส่ ต้นผักสลัดของเราลงไปนะคะต้นนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ มีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะคุณผู้ชมหรือประมาณขีดนิดๆนะคะคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ในแต่ละต้นในแต่ละพุ่มนี้อาจจะน้ำหนักต่างกันนะคะคุณผู้ชมก็ ลองใส่ดูลองใส่ตัวนี้ลงไปอีกนะคะคุณผู้ชมอลองเปลี่ยนเป็นต้นต้นนี้ ต้นนี้หนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะคุณผู้ชมก็ประมาณขีดนิดๆอีกเหมือนกัน นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะคะเจ็ด หกถึงแปดต้นโลนะคะสำหรับตัวนี้ ต้นแบบใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้รากก็แบบไม่ต้องเป็นพุ่มใหญ่นะคะรากก็ประมาณนึงนะคะคุณผู้ชมสมส่วนนะคะสมส่วนกับใบนะคะไม่ไม่เยอะเกินไปหรือว่าไม่น้อยจนเกินไปนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาล้างนะคะทำความสะอาดแล้วก็เอาไป กินกันค่ะ คนนะคะตัวที่มันจะทำให้ผักขมก็คือตัวที่เป็นยางสีขาวๆตัวนี้นะคะคุณผู้ชม เพื่อที่จะลดขมได้เราก็อาจจะตัดส่วนตรงนี้ออกนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะหรือว่าพักไว้สักครู่นะคะให้ให้ให้มันคลายยางออกหมดแล้วก็ค่อยเอาไปกินนะคะ พวกใบพวกนี้ ถ้ามันสวยเราก็กินได้นะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นพวกลายๆแล้วก็เอาทิ้งนะคะ แล้วว่าใครจะกินก็ได้ แต่ว่าเราปลูกเยอะอยู่ <laughs> เราก็จะเอาไปให้วัวนะคะ มาดูว่าต้นหนึ่งได้กี่ใบหนึ่งใบสองใบ สามใบ สี่ใบห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบเก้าใบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะคะ ช่วงตรงนี้นะช่วงเป็นช่วงยอดแม่ชอบกินตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะกรอบหวานนะคะ ต้นนี้ก็ยิ่งใบเยอะมากๆเลย เสร็จแล้วอันนี้เก็บมาสองต้นนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็สัปดาห์ที่หกนะคะหรือว่าต้นกล้าอายุสี่สิบสองวันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็สังเกตว่าจะมี ช่องว่างแล้วนะคะเพราะว่าลูกค้าก็ มาเก็บเมื่อวานแล้วก็ มีส่งอีกสองถุงนะคะคุณผู้ชมถุงละหนึ่งร้อยนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทเนาะที่โบขาย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองครึ่งนะคะคุณผู้ชมที่โบถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะก็มีลักษณะ ลมเย็นดีนะคะแต่ว่าก็แดดแอบแรงอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยต้นผักสลัดของโบเนาะด้วยความที่มัน ต้นมันโตนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวต้นที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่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 เจอแสงนะคะแดดไม่ถึง ตรงกลางก็จะมีลักษณะโค้ง งอนะคะคุณผู้ชมแอบจะเริ่มยืดแล้วนะคะ เนี่ยมันต้นใหญ่นะคะคุณผู้ชมพอแดดบังช่วงช่วงโคนเนาะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ลักษณะงองอยืดยืดนะคะ ก็ล้มบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันต้นใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ใบเนี่ยมันก็ใหญ่ เห็นไหมคะไม่เป็นทรงแล้วมันยืดนะ ต้นผักสลัดนี้มันสามารถที่จะเก็บได้ตั้งแต่อายุสามสิบแปดวันเลยนะคะคุณผู้ชมหรือว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราพอใจที่จะเก็บในช่วงไหนเนาะ เดี๋ยวเปิดมาในกล่องนี่ น้ำก็ลดลงก็เกือบครึ่งกล่องแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าโบไม่ได้มีการเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยโบก็เริ่มเก็บแล้วนะคะคุณผู้ชมโบก็เลยไม่ได้เติมเข้านะคะ ลดลงประมาณครึ่งกล่องแล้ว ก็พรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะคะโบก็จะได้มีส่งลูกค้าอีกสองกิโลนะคะ ตัวนี้เจอ เป็นรอยหนอนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เวลากินเนี่ยมันจะรสชาติมันจะขมนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่แบบเออจะเก็บไปกินนะคะคุณผู้ชม ธรรมชาติของผักเนาะมันก็จะมียางสีขาวๆนั่นแหละที่โบเก็บไปกินเมื่อวานเนาะมันก็จะทำให้ผักน่ะมีรสขมนะคะถ้าไม่อยากให้มันขมเราก็ตัดรากไว้สัก สักครู่นะคะคุณผู้ชมแช่น้ำเปล่าไว้หรือว่าแช่น้ำเย็นนะคะให้ผักคลายยางออกนะคะแล้วก็เอาไปกินอย่างนี้มันก็จะ ลดความขมลงได้นะคะธรรมชาติของเขาเนี่ยมันก็มีรสขมบ้างอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบผักเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะแบบดูขมมากนะคะแต่ว่า เราเราเนี่ยที่ชอบกินผักนะคะก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปติดใจที่ตรงนั้นสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม นี่ ลดลงเกือบครึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่พอเดี๋ยวอีกสักเย็นๆนะคะประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนาะ มันก็จะเริ่มสดชื่นขึ้นมาอีกนะคะคุณผู้ชมอันนี้มัน มันโดน แดดเฉยๆนะคะมันก็เลยมีสภาพที่จะอ่อนปวกเปียกลงมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อยู่ที่ประมาณที่เราชั่งกันเมื่อวานก็ประมาณ ขีดกว่าๆนะคะคุณผู้ชมก็อยู่ที่ประมาณเจ็ด ถึงเก้าต้นโลนะคะคุณผู้ชมหรือว่านับได้เลยนะคะกล่องละหนึ่งโลหนึ่งกล่องละหนึ่งโลไปเลยนะคะ สิบสองกล่องก็พันสองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าขายแต่ละรอบก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่ากินเองด้วยแถมไปด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเค